สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกในช่องsiiwaruแบบนี้นะจ๊ะทุกคนวันนี้ฟุกได้แล้วฟุกได้บัมญี่ปุ่นแล้วทุกคนฟุกจะบอกว่าฟุกสั่งมาจากร้านพี่นาน่าทวิตพี่นาน่านะครับคือเขาเปิดบัมทรายใช่ไหมรอบญี่ปุ่นฟุกเลยไปซื้อมันก็จะได้ราคาถูกลงมานิดนึงแล้วพี่นาน่าเขาก็จะเอาโค้ดไปใส่ลุ้นทรายใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนไปเลยกล่องน่ารักมากเป็นลายน้องวัวนี่มาแล้วก็ห่อมาแบบนี้ ห่อมางี้ห่อมาแบบนี้อันเล็กอันน้อยมากอะคือหมดแล้วนะแค่เนี้ยแต่คือที่ซื้อมา4บั้มนะอันนี้คือ4บั้มนะมันแบบเล็กน้อยมากเลยอะมันเล็กน้อยจริงด้วยอะทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นแท็กรีวิวของพี่นาน่านะครับนี่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย มาจ้าคือฟุกลุ้นการ์ดอะฟุกไม่รู้ว่าเหมือนพี่นาน่าเขาจะแกะแบบเลือกการ์ดตามลำดับโอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้แต่ว่าที่แน่นอนก็คือ standee ถูกปะ มาอันนี้ก่อนเลยอันนี้เป็นอะไรบ้างเอ่ยอ๋อเขาลองมาใช่ไหมอ๋ออันนี้เป็นที่ลองมาเฉยเป็นจั่วปังแบบลองอันนี้มานะลองอันนี้มา โอ้ย <laughs> ทำตัวไม่ถูกว่าแบบอะไรดียังไงดี อันนี้เป็นแบบพวกของแถมอะไรอย่างงี้เอาดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อนอันนี้เป็นสติกเกอร์ใช่ป่ะอันนี้ shop ไหนไม่แน่ใจมิวโม่ป่ะใช่ไหมอ่ะใช่ไหมเป็นแจยอก เป็นแจยอกกับจองอูแบบนี้เขาน่าจะเลือกของแถมมาให้แหละแบบตามลำดับโอนอะไรเงี้ยเนาะทุกคนแล้วก็เอาดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อน ได้แจยอกมาที่คั่นหนังสือใช่ไหมอันนี้เป็นของแถม shop ของอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้นี่ไงนี่ไงนี่ shop นี้ shop นี้นี่เขาเลือกแจยอกมาให้จริงๆด้วยอ่ะโอ้ยแต่ว่ามันยาวเนาะมันยาวมากเลยสีสวยมากละมุนมากอีกอันต้องเป็นจองอูแล้วเป้า จองอู นี่น่ารักอ่ะเป็นจองอูแบบพี่เขาเลือกมาให้แน่เลยอ่ะใช่ไหมอ่ะน่าจะแบบเลือกตามลำดับโอนแหละนะโอ้ยน่ารักอ่ะนี่สองคนนี้ ได้สติกเกอร์นี้ด้วยอันนี้เป็นของแถม2 shop ใช่ไหม มันเป็นของแถม2 shop อะแล้วก็อันนี้เป็นอันที่ฟุกเลือกมาเองก็คือ standee มันตัวเล็กมากเลยอะ คือคิดว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้อ่ะมันเป็น standee แต่ว่าหนามากเลยนะหนามากนี่ เป็น standee แจยอกกับจองอู ว่าจะเอามาวางคู่กันนะแต่ว่าไม่กล้าแกะมันแกะง่ายปะอ๋อแกะง่ายเขาตัดอะไรมาหมดแล้วอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะแกะเลยเนาะแกะเลยเพราะว่าจะมารีวิว
ให้มันเป็นเหมือนรีวิวหน่อยโฟคลิปเนี้ยไม่ใช่แบบให้ดูแบบตาเปล่าตาเนื้อตาเปลือกอะไรจะฉีกแล้วนะฉีกแล้วอันนี้คืออันนี้ยังไม่ผ่านการแกะจริง
อุ้ยเขาแบบห่ออะไรมาดิบดีมากเลยอ่ะอุ้ยกลัวคือมันต้องลอกออกปะอ๋อเขามีแปะแบบแปะเทปมามันเลยเอาไม่ออกอุ้ยแต่ว่าฟุกต้องแกะจริงๆใช่ปะเนี่ยใช่ฟุกเพื่อทุกคนเพื่อคนดูนี่มันจะมีแบบเป็นพลาสติกบางๆเป็นเหมือนกาวนิดนึงอ่ะ อุ้ย น้องแจยอกพี่ ทุกคนรู้เลยใช่ไหมว่าตรงนี้มันไม่มีโต๊ะนะมันไม่มีโต๊ะสูงๆนะเหมือนลายฐานนะเขาจะสลับกันใช่ไหมเดี๋ยวฟุกประกอบให้ดูอ่ะนี่น้องมาแบบนี้ใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าจริงๆมันแตกง่ายมากเลยนะเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้แบบรู้สึกว่าขอบแอบบิน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้น่ารักอ่ะน่ารักมาก เดี๋ยวขอไปประกอบจองอูอีกคนหนึ่งก่อน นี่ของจองอูก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีแบบนี้ลายข้างหลังเป็นนี้แล้วก็อันนี้เป็นฐานน้อง ประกอบจ้าแล้วคือแบบสกรีนแบบว่าชัดมากเลยนะลายอะไรอย่างเงี้ยนี่เสร็จแล้วของจองอูน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เสร็จแล้วของจองอูแบบนี้ แต่ว่าตัวมันเล็กมากเลยนะเทียบกับฝ่ามือฟุก ก็คือตัวฝ่ามือหนึ่งอะน่ารักมาก น่ารักมากเลยต้องบังไหม น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากสองคนนี้ไปแกะบั้มกันไม่รู้ว่าการ์ดเนี่ยมันอะไรยังไงนะจ๊ะพี่เขาแยกการ์ดมานี่เขาแยกการ์ดมาแบบนี้เว้ยฟุกเห็นการ์ดแล้วอ่ะทุกคนงั้นเรามาลุ้นการ์ดกันก่อนไหมเหมือนเขาจะแยกมาแล้วอ่ะฟุกเห็นการ์ดแล้วทุกคน น้องหวานอุ้ยเดี๋ยวก่อนฟุกลุ้นฟุกลุ้นฟุกลุ้น ใบแรกอันนี้เวอร์ซีใช่ไหมได้เป็นน้องหวานมา อุ้ยยังไม่มองอุ้ยอะไรเห็นแบบๆข้างหลังเป็นนี้ข้างหลังเป็นสีเขียวต่อไปก็คือเจยอกเจยอกเจยอกเดี๋ยวก่อน เจยอกเวอร์ซีเจยอกอุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักมากต่อไปเวอร์เอปะเวอร์เอ จองอูใช่ไหมจองอูใช่ไหมจองอู จองอูน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะโอ้ยเป็นจองอูได้จองอู เหมือนพี่เขาน่าจะเป็นแบบเป็นบั้มแกะแล้วก็แบบเลือกตามลำดับการโอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอันนี้ เจยอกไหมใช่ปะเจยอกอุ้ยขาดได้นั่นอันเดียว ขาดได้นั่นอันเดียวขาด โอ้ยผมต้องไปหาแลกอ่ะ เวอร์ซีอ่ะดีใจอ่ะแต่ว่าเวอร์เอได้ครบก็โอเคแล้วนะนี่เป็นงี้ทุกคน4ใบใช่ไหมเวอร์เอ2ใบได้ครบเลย จองอูแจยอกอันนี้เป็นเวอร์ซี ได้แจยอกกับจองวานมานะจ๊ะทุกคนน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะขอดู texture card หน่อยอ๋อเป็นแบบเคลือบเงาอันนี้มันจะเป็น feel โพลารอยเลยอ่ะ อันนี้จะเป็น feel โพลารอยประมาณนั้นคล้ายๆแต่ไม่ใช่โพลารอยแท้นะเป็นโพลารอยเหมือนแบบตาม Season Greeting ตามอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น feel การ์ดปกติ เป็น feel แบบเคลือบเงาเงาหน่อย แต่ว่าการ์ดเขาเหมือนแบบกระดาษแข็งเฉยๆไม่ได้เป็นกระดาษการ์ดอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะทุกคน happy แล้วแค่นี้ก็ happy แล้วไปดูบั้มกันอันนี้ก็คือบั้มที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้คือบั้มที่ได้ standee อ่ะเป็นบั้มเวอร์ซีนะครับทุกคน เปิดมาก็จะมีแค่นี้อ่ะข้างในมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยเป็นแค่นี้สองด้านเฉยๆนะเป็นแค่นี้จริงๆอ่ะบั้มนี้อ่ะ นะเป็นแบบนี้แล้วข้างหลังแผ่นก็จะเป็นงี้ แผ่นก็จะเป็นนี้นี่ก็จะเหมือนกันเพราะว่าสั่งมา2อันใช่ไหมที่เป็น standee อะไรเงี้ยข้างในก็จะเป็นงี้เหมือนกัน นะจ๊ะทุกคนประมาณนี้เอ้ยจบการรีวิวได้เร็วมาก album ญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้2เวอร์อันนี้อยากได้มากเพราะว่าปกสวยแล้วมันมี photobook ด้วยข้างในนะจ๊ะทุกคนอะไรอ่ะอ๋อนี้น่าจะเป็นรองปกไหมอ่ะคือมันอยู่อย่างนี้อ่ะอยู่ข้างหลังตรงนี้อ่ะน่าจะเป็นรองปก ประมาณนั้นบั้มสวยมากให้ดูข้างนอกก่อน แต่ว่าคือน้องเหมือนเป็นกระดาษกองแก๊งอ่ะแต่ว่ารูปสวยมากฟุกชอบรูปเซตนี้มากรูปเพชรเมโตเนี่ย สวยมาก นะจ๊ะทุกคนแล้วก็เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เปิดมาก็จะเป็นนี้เลย แผ่นเหมือนกันไหมแผ่นจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะเขียน detail ไว้อะอันนี้มันต้องได้2แผ่นดิอุ้ยไม่กล้าจับอะอ๋อเขาเปิดได้ เขาเปิดได้เปิดตรงนี้นะอันนี้คือหยิบแผ่นออกใช่ไหมแล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ข้างใน นี่รู้สึกว่าฟูจะสั่งมาเป็น Blu-ray มาเป็นแบบ Blu-ray นี่แผ่นข้างในอันนี้เป็นแผ่น Blu-ray ข้างในแล้วคือเขาทำแบบเป็นเหมือนรูปมันเชื่อมกับข้างหลังอะรูปเชื่อมกับ background แล้วก็อันนี้แผ่นนี้อันนี้เป็น photobook แบบเล่มบางมากเดี๋ยวมาเปิด photobook ให้ดูมีมา2แบบอ่ะก็คือไม่รู้ว่าคือเป็นอะไรบ้างหรืออันนี้เป็นสมุดเนื้อเพลงหรือเปล่าอ๋อใช่อันนี้เป็นเล่มเล็กเขาจะมีเป็นเนื้อเพลงอันนี้จะเป็นเนื้อเพลง อันนี้จะเป็น feel เนื้อเพลงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็มีรูปแบบแซมแซมมาด้วยนะ นี่เป็น feel เนื้อเพลง เป็น feel เนื้อเพลงในบั้มแล้วก็มีรูปแซมมา ประมาณนั้นจ้ะทุกคนนี่แล้วก็จะมีรูปแทรกมาอย่างนี้นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะงุ้ยอ่ะมันงุ้ยเนาะ นี่ มันแบบดีมากเลยอ่ะ นี่ ตอนแรกนึกว่าเอ้ย photobook อันนี้ photobook ของแท้แน่นอนแต่ว่าเล่มบางมากนะเล่มแค่นี้เองเว้ยไม่กล้าเปิดแรงเลยอ่ะขอโทษนะถ้าแบบมองไม่เห็นอ่ะ นี่เป็นรูปรวมดีมากเลยอ่ะฟุกชอบมากเลยอ่ะเซตแบบ บัวลอยอ่ะ นี่ดีมากคือดีจริงคือรูปแบบ รูปเซตญี่ปุ่นถึงจะน้อยแต่ว่าดีจริงอ่ะให้ดูจริงๆว่ามันดีจริงๆว่ามันดีขนาดไหน ฟุกต้องดูผ่านกล้องนะทุกคน ดีมากโอ้ยแล้วเขาอยู่คู่กัน น่ารักอ่ะโดยองก็น่ารักนะเนี่ย โอ้ยทำไมได้รูปใหญ่อ่ะหนูทำไมหนูได้รูปใหญ่ล่ะ นี่อุ้ยหล่อมากหล่อมากหล่อมาก โอ้โหเดี๋ยวก่อนขอดูด้วยตาเนื้อคือโตะหล่อจริงโอ้ยคือรูปในแบบในเซตพวกนี้อ่ะในเซตญี่ปุ่นอ่ะคือหล่อมากอ่ะหล่อจริงๆอ่ะ หล่อมากหล่อไม่ไหวอ่ะแล้วคือสูตรสีพาสเทลโอ้ยจองอูรูปนี้น่ารักมากอยู่คู่กับโดยองด้วยโอ้จองอูรูปนี้ดีจริงนะ อ๋ออันนี้ได้แบบแผ่นใหญ่เหมือนจะสลับกันก็มีแบบแผ่นคู่แผ่นในนี้ด้วยโอ้โหหล่อคู่เลยอ่ะอันเนี้ย อันนี้หล่อคู่มาก มันก็แบบเหมือนสลับกันว่าแบบมี หน้าสองเขาเรียกว่าอะไรคือเหมือนแบบได้แผ่นเต็มด้วยอะไรอย่างนี้สลับกันมาเป็น photobook อะน่ารักดีอันนี้เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนธีมแล้ว นี่เป็นชุดนี้อ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากแม่ นี่ โอ้ยจองอูชุดนี้ก็น่ารัก วิตกกับตักแบบ เกินมากรูปเนี้ยโตะอ่ะหมดแล้วมีแค่นี้นะ photobook อันนี้เป็นเวอร์ A หรือเปล่าไม่แน่ใจนะบั้มหนึ่งเป็นอันนี้ที่ฟุกซื้อเพราะว่ามันได้ photobook เวอร์ B ฟุกเลยซื้อมา คือรูปมันดีมากอะทุกคน ให้ดูข้างหลังก่อนนี้ก็จะกล่องเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง นี่แล้วก็เป็นปอกแบบนี้เราก็จะมาเจอ photobook เลยหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็น photobook เลยเพราะว่าสีปกเหมือนกันอันนี้แผ่น อันนี้น่ารักอ่ะอันนี้แบบดีอ่ะข้างหลังก็เป็นนี้เหมือนกันนะ คล้ายๆกับปอกข้างนอกเขาอุ้ยแต่กล่องมันแบบคือกล่องซีดีทั่วไปอันนี้แผ่นด้านในก็จะเป็นซีดีเหมือนกันไหมน่าจะเหมือนกันอันนี้เนื้อเพลงเป็นสมุดเนื้อเพลงเลยอันนี้อันเล็กอันนี้จะเป็นสมุดเนื้อเพลงเลยก็คือต่างกันสมุดเนื้อเพลงก็คือต่างกันหน้าปกต่างกันอันนี้คือเวอร์ที่แกะเมื่อกี้อันนี้เวอร์ที่แกะล่าสุดฟุกลองดูแล้วข้างในมันน่าจะเหมือนกันแบบการเรียงรูปของน้องอะไรเงี้ยแต่ละคนแต่ละเพลงที่มาคั่นเพลงอ่ะ นี่ ประมาณนี้หล่อมากอ่ะ นี่จ้า เหมือนกันเนาะฟุกจำไม่ได้ครับทุกคน เหมือนกันหมดเนื้อเพลงต่างแค่หน้าปกอย่างเดียวนะต่างแค่หน้าปกแต่ว่าข้างในเหมือนกันมาดู photobook ดีกว่า photobook อันนี้ดูบางกว่าเล่มเมื่อกี้อีกอะบางกว่าเล่มนี้อีกอะ photobook แบบเล่มน้อยมากแต่ว่าก็แบบสักนิดนึงเนาะนี่จ้า หล่อมากหล่อมาก คือหล่อมากแล้วคือแบบ เหมือนเขาคุมเป็นแนวแบบพาสเทลไล่สีอะไรเงี้ยมันคือมันเป็นพูดติดขัดเลยคือมันดีจริงๆอ่ะดีมากโอ้ยโดยอง <laughs> เพิ่งเห็นท่านั่งน้อง เกินไปมากเกินไปมากแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะรูปไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะ ก็เป็นแบบมีความแบบด้วยความที่ photobook เขาเป็นจัตุรัสใช่ไหมก็จะมีรูปที่เป็น feel จัตุรัสด้วยอะไรเงี้ย โอ้ยดีอ่ะน่ารักอ่ะรูปนี้น่ารักมากจองอูน่ารักมากรูปนี้จองอูน่ารักมากอ่ะ อันนี้เป็นรวมกันเฮ้ยอันนี้เล่มบางมากแต่ว่าเนี่ยเล่มเล็กกว่านะ เนี่ยเป็นอีกเซตหนึ่งแล้วเป็นรูปอีกเซตแล้ว เฮ้ยแต่โอ้โห คุณพ่อฉันอยากตัดต่อตัวเองเข้าไปนั่งตรงนี้อ่ะเนี่ยเข้าไปนั่งตรงที่ว่างตรงนี้เนี่ย คุณพ่อ เล่มนี้บางกว่ามากเอาจริงๆเล่มเวอร์เมื่อกี้ยังดูแบบสะใจกว่าโอ้จองอู หมดแล้วข้างหลังเป็นงี้หมดแล้วทุกคนจบการรีวิวกันได้อย่างรวดเร็วมากคลิปนี้เพราะว่าคือ detail เขาไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะเนาะบัมญี่ปุ่นอะเราเปิดดูทุกอย่างแล้วนะเนี่ยคือฟุกรีวิวทุกอย่างแล้วนะมันคือมันมินิมอลมากเมื่อเทียบกับราคานะครับทุกคนแต่ว่าก็ซื้อแต่จะบอกว่าถ้าใครอยากซื้อเวอร์นี้ฟุกแนะนำให้ซื้อเวอร์นี้ดีกว่าถ้าใครจะไปหาซื้ออีกนะแบบอยากแบบตามเก็บสักอันนึงอะไรเงี้ยถ้าแบบกำลังทรัพย์มันไม่เยอะมากนะครับแนะนำให้เก็บอันนี้ดีกว่าเพราะว่าได้ photobook เล่มใหญ่ด้วยแล้วก็ได้ทั้งแบบ CD เพลงใช่ปะได้ตัว DVD ด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยจะคุ้มกว่านะทุกคนอันนี้คุ้มโอเควันนี้มารีวิวกันแค่นี้ได้แกะสักทีแล้วก็ได้การ์ดแบบน่ารักมากโดนใจมากนะจ๊ะทุกคนยังไงก็ฝากกด Subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์กับ Treasure เรื่อยๆจะไม่ทิ้งน้องแน่นอนนะจ๊ะทุกคนโอเคไหมไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
운명이었던 것처럼 yeah, 수많은 사람들 속 너만 보여.